ขนมปังนะคะพร้อมยัง อ่ะฉีกชิ้นเล็กๆฉีกชิ้นเล็กๆให้ ปลาจะได้กินแต่อุ้ยนี่เต็มบ้านปลาแล้วก็เต้มาดูปลาสิ อุ้ยปลามาแล้วปลามาแล้ว นี่มาแล้ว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 โอ้เต็มเลย โอ้น้องๆดูสิปลาเต็มไปหมดเลย
พี่เด
นี่ปลาหิวนะเนี่ย
ปลาได้
นี่ค่ะอันนี้เศษขนมนะคะที่เหลือ นี่ไงหนูหยิบของหนูเลย นี่เศษขนมที่เหลือนะคุณแม่ก็เก็บไว้
อยากแค่
นี่เมื่อกี้เอ็มเพชรกินแต่ไส้กรอกนะคะขนมปัง ให้ปลาแบ่งกัน แบ่งกันนี่แม่บี้แล้วเมื่อเช้า
แบ่งกันนะแบ่งกันนะแบ่งกันนะ
นี่โรยแล้
ให้มันนะ
ว โอ้
ให้มันเล่นกันนะ
โอ้ มาเร็วหยิบขนมปังหยิบขนมปังเพชรหยิบเร็ว เดี๋ยวแม่จะให้เป็นแผ่นใหญ่เลยนี่เอามาดูเร็ว
ไอ้เพชรจะให้เป็นแผ่น
หนึ่ง
เลย
สองสาม ว้าวมันโจมตีกันอย่างแรงเลยอุ้ยเพชรดู โจมตีกันอย่างแรงเลย
ให้เห็นเลย
อุ้ยให้หลายแผ่นเลยเหรอ
อ๋อหมดแล้วครับ
อ่ะให้หลายแผ่นเลยให้หลายแผ่นเลยอ่ะ
อันนี้คนสามอันนี้คนที่สี่
เร็ว โอ้
อันนี้คนที่ห้าอันนี้คนที่เจ็
โอ้ โอ้โห
ด หมดแล้ว
เพชรดูปลาเร็วๆอ่ะนี่ให้น้องให้น้องให้น้องใส่แผ่นสุดท้าย ไป ให้เร็วให้เร็ว บ๊ายบายก่อนนะปลาเดี๋ยวเราเหลือขนมมาให้กินอีกนะ อ๋อเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะถ้าเกิดสมมติเราเหลืออาหารเหลือข้าวเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาแบ่งปลาอีกเนาะโอเคไหม
อยากเป็นปลา
อยากแบ่งปลาวันนี้เราก็ขอจบ
แม่ อยากมาอีก
ได้เดี๋ยวไปเอาที่บ้านวันนี้เราคุณแม่แพทกับน้องเอ็มเพสนะคะก็ต้องจบคลิปแค่นี้นะคะ
แม่ก็ไปช่วยอาหารปลานะคะแม่ไปช่วยอาหารปลา
ถ้าใครชอบ ไม่มีที่นี่มันคนละที่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมติดตามชมแม่แพทกับน้องเอ็มเพชรด้วยนะคะแล้วเราจะมาให้อาหารปลาอีกนะคะบ๊ายบา
ไม่ใช่นู่นที่ช่วยอาหารปลา
ย บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ช่วยอาหารปลา
แม่ไม่ได้เอาเงินลงมา เดี๋ยวไปเอาเงินก่อนบ๊ายบาย